I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆน้องๆเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ครูโด่งจะนำเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องส่งมาแบ่งปันนะครับหลังจากที่ครูโด่งประกาศรับซื้อไปแล้วถึงแม้ราคามันจะไม่สูงมากนะครับแต่ก็มีเพื่อนๆพี่น้องพร้อมที่จะนำเหรียญมาแบ่งปันให้นะครับวันนี้ครูโด่งนำเหรียญ2บาทสีเงินนะครับเหรียญ2บาทสีเงินที่เพื่อนๆพี่ๆน้อง ส่งมาแบ่งปันให้นะครับ ปี 2548 แล้วก็ 2549 นะครับซึ่งครูโด่งได้มาอยู่ที่ 1,150 เหรียญนี่ก็จะเป็นเหรียญที่ได้มานะครับผม ก็อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อมานะครับแล้วก็อย่างที่บอกเราเป็นนักสะสมนะครับไม่ใช่เป็นพ่อค้าหรืออะไรพวกนี้ซื้อมาก็เพื่อใช้ในการสะสมอย่างเหรียญ2บาทที่เห็นนะครับเหรียญ2บาทที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ ไม่มีในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้ ไม่มีในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับมีทั้งหมดอยู่3ปีนะครับปี 2548 2549 นี่ครับผมแล้วก็ครูโด่งตอนประกาศมาก็รับซื้อมาอยู่ที่2.50 บาทนะครับเพียงแต่ว่าครูโด่งออกค่าส่งเองก็เฉลี่ยแล้วก็เหรียญนึงก็เกือบ3บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเอามาให้ดูนะครับว่าครูโด่งก็ประกาศแล้วมีคนขาย ก็ จะบอกยังไงล่ะครูโด่ง รับซื้อมาก็รับซื้อมาจริงๆนะที่เห็นนี่ครูโด่งผลิตเองไม่ได้นะครับ ผลิตเองไม่ได้นะครับ เพื่อนๆนี่คือเหรียญนะครับแต่ว่าเหรียญต้องบอกว่าเหรียญปี 2550 ไม่ได้มาสักเหรียญเลยนะครับเหรียญ 2550 นี่ไม่ได้มาสักเหรียญเลยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะราคายังถูกไปนะครับเพราะว่าที่เขาขายกันก็อยู่ที่7บาทแต่ว่าครูโด่งยังรับซื้ออยู่แค่เพียง 7 บาทก็ไม่ว่ากันเนาะก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดครูโด่งอยากได้ เอามา มากๆจริงๆครูโด่งสามารถขายประกาศรับซื้อได้ ในกลุ่มนะครับ นี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ดูนะครับไอ้ที่มานั่งเรียงกันนี่อยู่500เหรียญนะครับยังมีอีก1ถุงนะครับยังไม่ได้แกะต้องบอกว่ามานั่งนับนี่โอ้โหเสียเวลาเยอะเลย 1,150 เหรียญนะครับ ครับผมเอาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่คือเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อมานะครับแล้วก็อ๋อนี่ อันนี้ก็รับซื้อมานะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้เอามาเช็คเลยไม่ได้มาเช็คมาตรวจสอบนี่ครับผม ครับผมเอาให้ดูสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอ๋อยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่สกาวใจนะครับแล้วก็ทางพี่สุชาตินะครับแบ่งปันมาให้ ก็ถือว่าพี่สุชาติแล้วก็พี่สกาวใจนี่เป็น เพื่อนเป็นฝูงตั้งแต่ตอนที่ครูโด่งเริ่มตั้งช่องแรกๆก็มีการแบ่งปันเหรียญกันนะครับถูกบ้างแพงบ้างก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับง่ายๆสั้นๆสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.